สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราจะไปลองจัด tier 20 กองหน้าที่ผมเคยใช้แล้วก็เจอบ่อยๆใน rank นะครับ ว่าแต่ละตัวอยู่ที่ tier ไหนบ้าง อันนี้จะเป็นความเห็นส่วนตัวของผมคนเดียวนะครับ อาจจะไม่ตรงกับเพื่อนๆทั้งหมด จะมีตัวไหนบ้างวันนี้เราไปลองดูพร้อมๆกันเลยครับ เราไปเริ่มที่ตัวแรกกันนะครับ จะเป็นอังเดรียโนเวอร์ชัน Big Time จากอินเตอร์มิลานนะครับ อังเดรียโนตัวนี้ครับก็จะเป็นกองหน้าสไตล์ goal poacher นะครับ สูง 189 ครับ โดดเด่นเรื่องค่าพลังการยิงนะครับถึง 99 และ Physical Attack 92 นะครับ แต่ว่าจุดเสียของอันเดโนตัวนี้คือจะเป็นตัวที่มีค่า weak foot accuracy อยู่ที่0ครับ ก็คือจะยิงได้แม่นแค่เท้าซ้ายเท้าเดียวนะครับ ตัวนี้สกิลให้มาก็ค่อนข้างดีนะครับ ก็จะมีทั้งสกิลการยิง การโหม่งแล้วก็การเลี้ยงหลาย ๆ อย่างนะครับ ตัวนี้ผมขอให้อังเดโนตัวนี้เป็นอยู่ใน tier good นะครับ ตัวต่อมาครับก็จะเป็นอีริก cantona นะครับเวอร์ชันใหม่จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ cantona ตัวนี้ครับก็จะเป็นกองหน้าสไตล์ Deep Lying Forward นะครับสูง 188 นะครับ แล้วก็จะมีค่าพลังการเลี้ยงบอล การครองบอล แล้วก็ High Position ให้สูงมากๆนะครับ Finishing 92 นะครับ แล้วก็มีค่าพลังการยิงถึง 95 เลยนะครับ ถือว่าเป็นศูนย์หน้าที่ครบเครื่องคนหนึ่งเลยครับ ตัวนี้ครับก็จะมีตัวของ Booster Striker Instinct ติดมาให้นะครับ ผมจะเพิ่มเป็นโทเค็น Fantasista นะครับบวก1เพิ่มเข้าไปนะครับ อีริ cantona ตัวนี้ครับก็จะมีตัวของสกิล Momentum Dribbling เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ ถือว่าจะช่วยทำให้ตัวนี้สามารถเลี้ยงบอลได้ดีมากๆนะครับ ผมขอให้อีริ cantona ตัวนี้ไปอยู่ใน tier Great นะครับ ต่อไปเป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับเวอร์ชันโปรตุเกสครับ เป็นร่าง Showtime นะครับ ตัวนี้ครับจะมาในสไตล์ Fox in the Box นะครับ สูง 187 นะครับ แล้วก็จะมีตัวของ Booster Aerial บวก2ติดเข้ามาด้วยนะครับพี่โดตัวนี้ครับก็จะโดดเด่นเรื่องค่า Finishing แล้วก็ค่าการโหม่ง การกระโดดนะครับ ถึงสูงถึง 99 นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีค่า Weak Foot Accuracy นะครับ คือการยิงเท้าไม่ถนัดอยู่ที่ Very High เลยนะครับ ตัวนี้ครับก็จะมีสกิลในส่วนของการยิงและการโหม่ง แล้วก็จะมีตัวของทีเด็ดคือ Bullet Heading นะครับ เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับทำให้พี่โดตัวนี้สามารถทำประตูได้ลูกโหม่งได้ดีมากๆนะครับ ตัวนี้ผมขอให้พี่โดร่างนี้ครับเป็น tier Great นะครับ ตัวต่อไปครับเป็นเดวิดบีย่านะครับเวอร์ชันใหม่นะครับจากทีมชาติสเปนนะครับบีย่าตัวนี้ครับก็จะมาเป็นสไตล์ Dummy Runner นะครับ ตัวนี้ครับก็จะติดตัวของ Booster Shooting บวก2เข้ามาให้แล้วนะครับ ผมก็จะเป็นเพิ่มตัวของ Striker Instinct เพิ่มเข้าไปให้บีย่าตัวนี้นะครับ ความโดดเด่นของบีย่าตัวนี้คือค่า Offensive Awareness ครับสูงถึง 80 98 เลยนะครับ แล้วก็จะเป็นพวกค่าพลังครองบอลก็ค่อนข้างดีครับ Finishing 95 แล้วก็ Shoot Power อยู่ที่ 90 นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่ามีสกิลให้มาค่อนข้างดี มี Double Touch ด้วย มี Marseille Turn ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่แถมมากับการซื้อ coin ครับ ก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียว ตัวนี้บีย่าผมให้ไปที่ tier ของ Good นะครับ ตัวต่อไปครับเป็นดิดิเย่ด็อกบาเวอร์ชันเชลซีนะครับด็อกบาตัวนี้จะเป็นกองหน้าสไตล์ goal poacher นะครับสูง 189 นะครับเขาจะมี booster Aerial บวก2เพิ่มเข้ามาให้นะครับ ตัวนี้เด่นมากก็คือตัวของ Offensive Awareness นะครับอยู่ที่ 99 นะครับ ค่าการจบสกอร์ 96 การโหม่ง 96 นะครับ แล้วก็พวก jump พวก Physical Contact Kicking Power นี่คือสูงทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้สกิลให้มาก็จะมีสกิลทั้งยิงทั้งโหม่งนะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งในกองหน้าที่โหม่งเก่งระดับต้นๆของเกมนะครับ ตัวนี้ผมขอให้ด็อกบาเป็นอยู่ใน tier Great นะครับ ตัวต่อไปครับเป็นดิเอโก้ฟอร์ลันนะครับจากทีมชาติอุรุกวัยนะครับ ดิเอโก้ฟอร์ลันตัวนี้นะครับก็จะเป็นกองหน้าสไตล์ Deep Lying Forward นะครับ จะมีตัวของ booster ติดมาคือ Striker Instinct นะครับ ตัวของฟอร์ลันครับก็จะโดดเด่นเรื่องการจบสกอร์ถึง 98 นะครับ การยิงลูกนิ่ง 96 นะครับ แล้วก็จะมี ลูก Kicking Power ถึง 98 เลยครับ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของฟอร์ลันตัวนี้คือจะเป็นคนที่ยิงได้ดีทั้ง 2 เท้าทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ ก็สกิลให้มาก็ถือว่าดีมากๆใช้ได้เลยเหมือนกันครับ ตัวนี้ครับ ก็ยังขอให้ฟอร์ลันตัวนี้ครับจะอยู่ใน tier Good นะครับ ตัวต่อไปครับเป็นรุดกุลลิตจาก AC มิลานครับกุลลิตนะครับตัวนี้จะเป็นกองกลางตัวรุกเวอร์ชัน Creative Playmaker นะครับ แต่ว่าสามารถเล่นศูนย์หน้าตัวเป้าได้ดีมากๆเลยครับ ก็จะมาในความสูง 190 นะครับ ตัวของ booster จะเป็น Physicality บวก2นะครับกุลลิตตัวนี้ครับโดดเด่นแทบจะทุกอย่างนะครับ ทั้งการครองบอล ทั้งการส่งบอล การเลี้ยงบอล การจบสกอร์ แล้วก็โดดเด่นคือค่าพลังการกระโดดและความแข็งแกร่งนะครับ ตอนนี้สกิลก็จะมาครบเครื่องเลยครับ ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวผู้เล่นตัว bug ในเกมที่สามารถเล่นได้ดีหลากหลายตำแหน่งมากๆเลยครับ ผมให้รุดกุลิตตัวนี้เป็นใน tier ของ God เลยนะครับ ต่อมาครับจะเป็นฟิลิปโปอินซากิเวอร์ชัน Big Time จาก AC มิลานนะครับ อินซากิตัวนี้ครับจะเป็นกองหน้าสไตล์ goal poacher นะครับ สูง 181 นะครับ จะมีค่า Offensive Awareness 99 นะครับ Finishing 98 Acceleration ถึง 100 นะครับ แต่ว่าข้อเสียของอินซากิตัวนี้คือจะมีค่า Physical Contact ค่อนข้างน้อยครับอยู่ที่ 68 ก็จะทำให้เขาไม่ค่อยมีความแข็งแกร่งในการชนในการปะทะเท่าไหร่นะครับ ตัวของ Weak Foot Accuracy อยู่ที่ 2 นะครับ แล้วก็การใช้เท้าไม่ถนัดความถี่อยู่ที่ 3 นะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ สกิลที่ให้มาก็ดีครับ แล้วก็มีตัวของสกิล Super Sub ติดเข้ามาด้วยนะครับ ตัวฟิลิปโปอินซากิเวอร์ชัน Big Time ตัวนี้ผมขอให้อยู่ใน tier ของ Good นะครับ ถัดมาครับจะเป็นไคฮาวเวิร์ดเวอร์ชัน Showtime จากอาร์เซนอลนะครับ ฮาวเวิร์ดตัวนี้นะครับก็จะมีสไตล์การเล่นเป็น Deep Lying Forward นะเป็นศูนย์หน้าตัวต่ำนะครับ ส่วนสูงอยู่ที่ 193 นะครับ จะมี Booster Shooting บวก 2 เข้ามาให้นะครับ stat ก็ถือว่าค่อนข้างกลางๆนะครับ จะมีสกิลพิเศษคือ Phenomenal Finishing ติดเข้ามาด้วยนะครับ ส่วนตัวของข้อเสียของฮาวเวิร์ดตัวนี้คือจะเป็นเรื่องของฟอร์ม จะเป็นฟอร์ม standard ซึ่งทำให้อาจจะมีไม่ฟิตบ้างในบางนัดนะครับ ก็สกิลทั่วไปก็ถือว่า ธรรมดาครับ จะยังไม่ค่อยโดดเด่นมากนัก ถ้าเทียบกับตัวอื่นนะครับ ตัวนี้ผมขอจัดให้ไคฮาวเวิร์ดตัวนี้อยู่ใน tier ของ normal นะครับ ต่อมาครับจะเป็นแฮร์รี่เคนนะครับเวอร์ชัน Showtime จากทีมสเปอร์นะครับ แฮร์รี่เคนตัวนี้ครับก็จะเป็นศูนย์หน้าสไตล์ Deep Lying Forward นะครับสูง 188 นะครับก็จะมีค่าความโดดเด่นที่เรื่องของการ Offensive Awareness ถึง 99 นะแล้วก็ Finishing 98 นะครับ เคนตัวนี้ครับก็จะ มีความ ยอดเยี่ยมในเรื่องความเฉียบคมในการจบสกอร์ทั้งเท้าซ้ายเท้าขวานะครับแต่ว่าจุดเสียใหญ่ของเคนตัวนี้คือเรื่องของความเร็วนะครับซึ่งจะค่อนข้างเป็นศูนย์หน้าที่จะวิ่งช้านิดนึงนะครับถ้าเทียบกับศูนย์หน้าตัวอื่น จะต้องใช้ skill ในการเล่นค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับตัวนี้ผมขอให้เคนอยู่ใน tier ของ normal นะครับ ตัวต่อไปครับก็จะเป็นรอยมาคายเวอร์ชัน Epic จากทีมไบเ e ร์นมิวนิกนะครับ มาคายตัวนี้ครับจะเป็นกองหน้าสไตล์ Goal Poacher ครับสูง 188 นะครับจะมีตัวของ Booster Striker Instinct ติดเข้ามานะครับตัวนี้เราก็จะเพิ่มตัวของ Striker Instinct เพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งนะครับ กองหน้าคนนี้นะครับก็จะมี Offensive Awareness 98 นะครับ Finishing 96 แล้วก็ความเร็วถือว่าใช้ได้นะครับ การจบสกอร์ความแข็งแกร่งก็ถือว่าดีครับแล้วก็ ข้อดีของมาคายตัวนี้คือจะเป็นคนที่ยิงด้วยเท้าไม่ถนัด very high ทั้งตัวของความแม่นยำและการใช้บ่อยนะครับถือว่าเป็นกองหน้าที่ค่อนข้างเฉียบคมแล้วก็ครบเครื่องเป็น complete striker ที่ดีตัวหนึ่งของเกมตอนนี้เลยครับ ก็ผมขอให้รอยมาคายตัวนี้อยู่ใน tier ของ God นะครับ ตัวต่อไปเป็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เวอร์ชัน Player of the Week จากทีมบาร์เซโลนานะครับ เลวานตัวนี้ครับจะเป็นกองหน้าสไตล์ Goal Poacher นะครับสูง 185 ครับ ค่าพลังก็ถือว่าเกลี่ยมาค่อนข้างดีครับ Offensive Awareness 93 Ball Control 92 Finishing 96 นะครับ speed อาจจะไม่ได้สูงมากนะครับ แต่ว่าค่าอื่นๆก็ถือว่าใช้ได้ครับ ตัวนี้ที่เด็ดคือจะมี skill super sub ติดมาให้นะครับ ลงมาพลิกเกมช่วงท้ายได้ดีเลยครับ ก็ขอจัดให้เลวานดอฟสกี้ตัวนี้อยู่ใน tier ของ Good นะครับ ตัวต่อไปครับจะเป็นรุดฟานิสเตอรอยนะครับเวอร์ชันเรอัลมาดริดนะครับ จะเป็นศูนย์หน้าสไตล์ Fox in the Box นะครับ ส่วนสูง 188 นะครับ จะมี booster ของ Shooting บวก 2 เพิ่มเข้ามาให้นะครับ Offensive Awareness 99 นะ Finishing 98 นะครับ ความเร็วก็ถือว่าดีใช้ได้เลยครับ Physical Contact ดีนะครับ แล้วก็ skill ที่ให้มาก็ถือว่ายิง skill ยิงนี่แทบจะครบเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นกองหน้าที่ถือว่าเล่นได้ดีใช้ได้นะครับตอนเอาลง ก็ขอให้รุดฟานิสลอยตัวนี้อยู่ใน tier ของ Good นะครับ ต่อไปครับจะเป็นคีรันเอ็มบัปเป้นะครับจากทีมปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ เอ็มบัปเป้ร่างนี้เป็นร่าง Showtime นะครับ จะเป็นกองหน้าสไตล์ Goal Poacher ครับ ส่วนสูง 178 ครับ จะมี booster เป็น Striker Instinct เข้ามาให้นะครับ ตัวนี้ Offensive Awareness 96 ครับ Finishing 96 speed สูงมากๆครับ speed 95 แล้วก็อัตราเร่ง 102 balance 93ก็ถือว่าเป็นกองหน้าที่วิ่งเร็วแล้วก็ยิงคมระดับต้นๆของเกมนะครับ ยิงได้ดีทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ จะมี skill ให้มาก็ค่อนข้างดีเลยครับ ตัวนี้ครับเอ็มบัปเป้ผมขอให้เป็นอยู่ใน tier God เลยครับ ตัวต่อไปเขาจะเป็นไมเคิล owen นะครับจากทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็จะเป็นร่างใหม่นะครับก็จะเป็นศูนย์หน้าสไตล์ goal poacher ครับตัวของ booster ครับที่ให้มาจะเป็น Striker Instinct นะครับผมก็จะเพิ่มของตัวของ token Shooting +1เพิ่มเข้าไปให้นะครับ owen ตัวนี้ครับก็จะมี Offensive Awareness 95 นะครับ Finishing 96 ความเร็วก็ถือว่าดีนะครับ Speed 90 แล้วก็อัตราเร่ง 98 Balance 93 นะครับแล้วก็ยิงดีมากทั้ง 2 เท้านะครับ ตัวของ owen ตัวนี้ก็จะมีสกิล super sub ให้มาเช่นกันนะก็ถือว่าลงมาท้ายเกมได้น่าจะโหดเป็นตัวพลิกเกมได้ตัวหนึ่ง นะครับก็ขอให้ owen ตัวนี้อยู่ใน tier ของ Great นะครับ ตัวต่อไปเขาจะเป็นอังเดรเชฟเชนโกนะครับเวอร์ชัน Epic Booster นะครับจากทีม AC มิลาน เชฟเชนโกตัวนี้จะเป็นกองหน้าสไตล์ goal poacher สูง 183 แล้วก็จะมีตัวของ Booster Agility +2 มาให้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีค่า Offensive Awareness 94 Finishing 95 นะครับความเร็วก็ถือว่าดีครับ Speed 95 แต่เร่ง 98 ค่าอื่นก็ถือว่าดีใช้ได้ครับผมแล้วก็ยิงเท้าไม่ถนัดได้ดี Very High เลยนะครับ สกิลให้มาก็ค่อนข้างใช้ได้ครับ ถือว่าเป็นกองหน้าที่ครบเครื่องตัวหนึ่งเลยครับ ผมขอยกให้เชฟเชนโกตัวนี้เป็น tier God เลยครับ ตัวต่อมาเขาจะเป็นฮิสโตสตอยคอฟจากทีมบัลแกเรียนะครับสตอยคอฟตัวนี้ก็จะเป็นกองหน้าสไตล์ goal poacher นะครับ จะมีตัวของ booster shooting +2เข้ามาให้นะครับ ตัวของ stat ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ ก็จะมี Offensive Awareness 92 Ball Control 91 นะครับ Finishing 93 นะครับ ตัวของค่าความเร็วก็ถือว่าดีครับ 97 Balance 91 นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ แต่ว่าพอไปเล่นจริงอาจจะไม่ได้โดดเด่นเท่ากองหน้าตัวอื่นนะครับ ตัวนี้ผมขอให้เป็น tier ของ normal นะครับ ตัวต่อไปเขาจะเป็น Wout Weghorst นะครับเวอร์ชัน Showtime จากทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับ Weghorst ตัวนี้ครับก็จะเป็นกองหน้าสไตล์ Target Man นะครับ ตัวนี้ก็จะมี Booster Aerial +2เข้ามาให้นะครับ ตัวของ Weghorst ตัวนี้นะครับก็จะมีค่าพลังการบุก 95 Finishing 92 แล้วก็ Heading 93 นะครับ ค่า jump 91 Physical Contact 86 นะครับ ที่เด็ดของ Weghorst ตัวนี้คือจะเป็นตัวที่มีสกิลพิเศษ Bullet Heading นะครับทำให้สามารถโหม่งแย่งโหม่งได้ดีแล้วก็แม่นมากๆนะครับ เป็นตัวที่สามารถ โหม่งทำประตูได้แทบจะทุกระยะนะครับ รับมือได้ค่อนข้างยากสำหรับกองหลัง ก็ขอยกให้ Wout Weghorst ตัวนี้เป็น tier Great เลยนะครับ ตัวต่อไปเขาจะเป็นโรมาริโอจากทีมบาร์เซโลนานะครับ โรมาริโอตัวนี้เขาจะเป็นกองหน้าสไตล์ Fox in the Box นะครับ ตัวนี้ booster จะให้มาจะเป็น Agility +2ครับ ตัวของค่าพลังนะครับก็จะมีค่า Offensive Awareness 94 นะครับ Finishing 94 ตัวนี้จะมีค่อนข้างมีความเร็วสูงครับคือจะมี speed 90 อัตราเร่ง 99 แล้ว balance ครับ1 100 นะครับ ตัวนี้ไปเล่นจริงครับ AI จะค่อนข้างวิ่งหาช่องได้ดี แล้วก็เก่งเรื่องการยิงประตูที่แม่นยำเฉียบคมนะครับ สำหรับโรมาริโอตัวนี้นะครับ ก็ขอยกให้อยู่ใน tier ของ Great นะครับ ตัวสุดท้ายครับจะเป็นคอไฮ rummenigge เวอร์ชัน Epic Booster นะครับจากทีมไบเ r นมิวนิกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกองหน้าสไตล์ Goal Poacher ครับ สูง 182 นะครับ จะมี booster ติดมาเป็น Agility บวก 2 ค่าพลังนะครับ Offensive Awareness 91 Finishing 91 ค่าความเร็วสูงมากถึง 101 นะครับ ค่าอัตราเร่ง 98 นะครับ แล้วก็ค่ายิงและ balance ต่างๆ นี่ถือว่าสูงนะครับ ยิงเท้าไม่ถนัดถือว่าเป็น very high ครับ คือยิงคมทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ skill ให้มาก็จะมีทั้ง skill เลี้ยง skill ยิงนะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในศูนย์หน้าตัว bug ที่น่าเอามาใช้ในเกมมากๆนะครับ ตัวนี้ผมขอยกให้ rummenigge ไปอยู่ใน tier ของ God นะครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการจัด tier list ศูนย์หน้าตัวเป้าของผมนะครับ ใน tier God ครับก็จะมี 5 ตัวด้วยกันนะครับ จะมีกุลลิตมาคาย เอ็มบัปเป้ เชฟเชนโก แล้วก็ rummenigge นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะครับ ใครอยากได้ตำแหน่งอื่นอีกก็ลองพิมพ์มาบอกกันได้ในคอมเมนต์นะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ